สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับหน่วย Delta force มันถือเป็นหนึ่งกองกำลังสุดแกร่งที่น่าสนใจ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปชมกัน หน่วยพิเศษ Delta force ขึ้นชื่อว่าหน่วยพิเศษต้องไม่ใช่การฝึกแบบปกติ ต้องมีการฝึกฝนแบบเข้มงวดและเฉพาะทาง อาจจะไม่ใช้เจ้าหน้าที่เฉพาะเจาะจง หรือไม่มีเจ้าหน้าที่ตายตัว อาจจะนำคนที่เก่งที่สุดของแต่ละหน่วยของกองทัพสหรัฐ เพื่อมาปฏิบัติภารกิจนั้นๆ แต่เริ่มเดิมทีกองทัพบกได้จัดส่งนายทหารจำนวนหนึ่งจากหน่วยรบพิเศษไปฝึกหลักสูตร SAS Special Air Service ที่เกาะอังกฤษอย่างเข้มข้นเป็นเวลาหลายเดือน และเมื่อนายทหารเหล่านั้นกลับมา ก็ได้มาช่วยพัฒนาหลักสูตรเป็นเวลานับ10 ปีจนสามารถจัดตั้งหน่วย Delta force ซึ่งเป็นหน่วยรบขนาดเล็กเคลื่อนที่เร็ว และเพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยที่สุดในตอนนั้น ในยุคแรก Delta force เป็นหน่วยลับสุดยอดที่ถูกปกปิดข้อมูลจากรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งปฏิเสธการมีอยู่จริงของหน่วยนี้ ในยุคนั้นเชื่อกันว่าหน่วยเดลต้าเข้าไปมีบทบาทในการลอบสังหารผู้นำและบุคคลสำคัญ ของประเทศที่เป็นภัยกับอเมริกัน จนสื่อได้พากันขนานนามว่าเป็นมือสังหารของรัฐบาล ระหว่างเกิดวิกฤตที่อิหร่านในช่วงปลายปีค.ศ. 1979 หน่วยเดลต้าได้ปรากฏให้ผู้คนเห็นเป็นครั้งแรกมาในรูปแบบกองกำลังพิเศษเคลื่อนที่เร็ว ซึ่งต่อมาปฏิบัติการนี้ล้มเหลว ซึ่งภารกิจนี้ต้องเข้าไปชิงตัวประกันชาวอเมริกันที่อิหร่านจับไว้ แต่ก็ล้มเหลว โดยหลังจากนั้นเดลต้าได้ไปมีบทบาทในการปราบปรามพ่อค้ายาเสพติดในยุทธภูมิพายุทะเลทรายที่อิรัก และไม่ว่าจะเป็นภารกิจถอนรากผู้ก่อการร้ายที่อัฟกานิสถานเมื่อปี 2001 และในปัจจุบันยังมีบทบาทในการไล่ล่าสมาชิกกลุ่มผู้ก่อการร้ายหัวรุนแรงต่างๆ จนมาถึงทุกวันนี้ Delta force ถูกก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1977 จากความตั้งใจของร้อยเอกชาร์ล อัลวิน แบ็ควิธ เพื่อภารกิจพิเศษซึ่งส่วนใหญ่เป็นภารกิจลับ แต่บทบาทใหญ่ๆของหน่วย Delta force คือ ต่อต้านการก่อการร้าย ช่วยเหลือตัวประกัน ลาดตระเวนระยะไกลทำสงครามนอกแบบ รวบรวมข่าวกรองเป้าหมาย ต่อต้านยาเสพติด คุ้มกันระยะประชิดบุคคลสำคัญ Delta force รับคำสั่งโดยตรงจากทางหน่วยบัญชาการ และยังสามารถรับคำสั่งจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นประธานได้อีกด้วย และนี่ก็คือข้อมูลหลักๆของหน่วย Delta force ถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
Blur when you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive.